นายท่านพวกมองโกได้ตัวเขาไปแล้ว เฮ้อ ใจเย็นก่อนใครลักพาตัวไปหรือผู้ลุกลานยึดบ้านเราไปอยู่ข้างหน้านี้เองภรรยาข้าในนั้นกับลูกชายข้าเจ้าทิ้งครอบครัวแล้วหนีมางั้นหรือข้ามีทางเลือกที่ไหนข้าไม่ใช่นักรบนะ ข้าจะช่วยเจ้ารออยู่นี่ พวกมองโกเฮ้ย ซามูไร ซามูไรกูจะซามูไร เฮ้ย เฮ้ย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  เขาบอกว่าเขามีภรรยาและบุตร ไม่มีแววของครอบครัวต้องลองดูข้างนอก ผ้าเพิ่งซักยังชื้นอยู่เลยแสดงว่าการโจมตีเกิดขึ้นกระทันหัน เลือดปริมาณมากมีบางคนถูกฆ่าตายที่นี่ ร่างทั้งสองถูกโยนลงน้ำ ของเล่นเด็ก ครอบครัวเขาไม่รอด ข้าควรไปบอกเจ้าตัว
お侍、どうでした？
ครอบครัวเจ้าถูกฆ่าตายหมดข้าเสียใจด้วยเหตุใดท่านถึงไม่ช่วยพวกเขาล่ะ ข้าวิ่งหนี เยี่ยงขนขลาด ข้าเองก็สมควรตายเช่นกันไม่ใช่ความผิดของท่าน อย่าให้ทั้งสองต้องตายเปล่า ต่อต้านคนที่ลุกลานเราช่วยเหลือคนที่ลำบาก ขอรับนายท่าน